เรามาดูกันว่า iPhone สิบเอ็ด Pro Max ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ยังน่าใช้อยู่ไหม ผ่านมา หก ปีแล้วนับตั้งแต่วันเปิดตัว สิบเอ็ด Pro Max ทั้งมิติตัวเครื่องน้ำหนักเครื่องและคุณภาพจอรวมไปถึงความแรงของชิป สเปคแบตเตอรี่รองรับเสาสัญญาณ สี่จี หน้าจอ หกสิบ เฮิรตซ์ รองรับ Face ไอ ดี สเปคทั้งหมดนี้เรามาดูกันว่ายังไหวไหมสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับความลื่นของการสไลด์หน้าจอไปยังเมนูต่างๆ นี่ถือว่ายังลื่นอยู่นะครับ แล้วรุ่นนี้จับสบายมือทั้งใส่เคสและไม่ใส่เคสถือว่า work มาก และเจ้าจอ Super Retina นี่แหละที่ทำให้ผมชอบเพราะว่ามองได้ทุกด้านแบบจอไม่เหลือบเลย หลักๆการใช้งานแอปพลิเคชันพื้นฐานทั่วไปนี่ถือว่าใช้ได้ดีครับ ไถฟีด YouTube ยังลื่นอยู่ครับ ปรับภาพได้ถึง สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พิกเซล ลืมบอกเลยตอนนี้ใช้ iOS สิบแปดจุดหก กลับมาต่อที่การดูวิดีโอครับ ต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยดูได้ทุกชนิดดูได้ทุกแบบเลย ถือว่าเป็นโทรศัพท์ที่ใช้งานพื้นฐานได้อย่างดีเยี่ยม การเข้าออกแอปต่างๆเนี่ยถือว่าทำได้ดีมาก แล้วก็อัตราการ refresh หน้าจอแม้จะเป็น หกสิบ เฮิรตซ์ครับ แต่ก็ทำได้ดีเพราะว่าระบบเขาเสถียรเสถียรเสถียร และปัจจุบันผมจะใช้ Samsung เอส ยี่สิบห้า Ultra แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าเจ้า iPhone สิบเอ็ด Pro Max เครื่องนี้ก็ยังกินกันในบางเรื่องไม่ได้ อันนี้คือภาพวิดีโอที่ถ่ายออกมานี่ก็คือค่อนข้างชัดเจน ภาพสวยมาก ตัวกล้องด้านหลังเนี่ยก็จะประกอบด้วยเลนส์ wide Ultra Wide และ Telephoto สิบสอง ล้านพิกเซล และการถ่ายรูปรุ่นนี้ไม่ทำให้ผมผิดหวังเลยครับ แม้จะใช้คูณหนึ่งคูณสองหรือเป็นแบบ Portrait ก็ถ่ายออกมาได้แบบไม่ผิดหวังเลย คุณภาพรูปที่ได้เนี่ยถือว่าโอเคเลยในระดับหนึ่ง และในโหมดวิดีโอเนี่ยผมชอบมาก คือเครื่องนี้ทำได้ถึงขนาด โฟร์ เค หกสิบ frame rate นะท่านผู้ชม ถ้าต้องเอาเครื่องนี้ไปถ่ายวิดีโอในที่ที่มีแสงเพียงพอไม่ต้องห่วงเลยครับ ถ่ายไปได้เลยไม่มีอะไรต้องกังวล แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนี่ขนาดถ่ายตัวการ์ตูนนะครับที่อยู่ในห้องแล้วก็มีไฟสลัวๆเรามาดูกันว่าภาพจะเป็นยังไงบ้างแต่บอกก่อนนะว่ารุ่นนี้ไม่สามารถถ่ายวิดีโอแบบ Portrait ได้ และนี่ก็คือไฟล์วิดีโอครับที่เพิ่งถ่ายไปเมื่อสักครู่ คือ frame rate แบบ smooth มาก และการสั่นคือดีมากจริงๆ เพื่อนๆ และมาดูอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่ใครๆก็รู้กันและใช้เป็นกันทุกคนก็คือ Google Map ครับ ตัวนี้จับสัญญาณ จี พี เอส ได้เสถียรมากเป๊ะเวอร์ เดินทางในเมืองไม่หลงแน่นอน ส่วนแอปต่อไปแอปพลิเคชันยอดฮิตครับ TikTok นั่นเองครับไถฟีดได้ลื่นมากไม่ต้องรอโหลดอะไรมากมายครับ คือเครื่องเขาจัดสรรทรัพยากรได้อย่างดีมาก คือไม่กระตุกเลยนะ อันนี้ดีจริง ส่วนการช้อปปิ้งออนไลน์ก็แอปนี้เลยครับ เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะ ก็คือมันใกล้มือที่สุดก็เลยกดเข้ามาไถฟีดลื่นมากครับ ซื้อของง่าย และแอปพลิเคชันบ้านฟ้าหรือ Facebook นะครับ ก็ไถฟีดได้อย่างดี คือไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยนะ แม้จะเก่ามาแล้ว หก ปี และไฮไลท์นอกจากเป็นเครื่องสำรองที่ใช้งานจิปาถะทั่วไป เล่นเกมก็ไม่ทำให้ผมผิดหวังครับ เจ้าตัวนี้คือเกม Call of Duty นะครับ ก็คือปรับภาพสูงสุดลื่นมาก ความแรงจากแรมหกกิกเนี่ยสู้โทรศัพท์รุ่นใหม่ได้สบายๆเลยครับ คิวกระจายเลย คือผมไม่ได้เล่นเก่งนะ แต่ว่าเครื่องมันลื่นจริงๆ แต่สำหรับบางเกมก็เหมือนจะเล่นไม่ค่อยไหวครับ อย่างเช่นเกม Delta Force ในช่วงเวลาที่แบบมีหลายๆคนมารวมกันอย่างเงี้ยจะมีความกระตุก โอ้โห โดนคิวสิ ในส่วนของ พับจี ก็ไม่ต้องห่วงครับ ปรับภาพสูงสุดเล่นได้ลื่นไม่มีปัญหานะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นภาพแมตช์ ล่าสุดที่ผ่านมาครับก็ replay ให้ดูนะครับ ก็ดูความลื่นของการเล่นนี่คือลื่นจริงๆ replay ที่ออกมาก็คือแบบลื่นตามนี้เลย ไม่มีผิดหวังโอ้ประทับใจอยู่เลยครับ และนอกจากนั้นเกมอื่นๆก็ยังเล่นได้ดีครับ อย่างเช่นเกมนี้เกม เอ็ม ดับเบิลยู ที หรือ Modern War Tank ครับ ตัวนี้ก็ใช้ทรัพยากรค่อนข้างประมาณตัวเลยทีเดียวเชียวแหละ แต่ผลลัพธ์ที่ได้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับ กับเกมนี้เล่นสนุกลื่นครับ เดี๋ยวเรามาดูความลื่นของเกมกันครับ เอาล่ะ วันนี้ก็รีวิว iPhone สิบเอ็ด Pro Max ในปี สองพันยี่สิบห้า แบบหอมปากหอมคอ ในส่วนของข้อเสียก็ยังมีให้เห็นครับ ก็เป็นเครื่องร้อนไว สี่จี ไม่รองรับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลโดยรวม เขาก็ยังเป็นอดีตเรือธงที่ยังเก๋า ยังไม่เก่าเกินไป และเพื่อนๆ มีความคิดเห็นอย่างไรกับรุ่นนี้ อย่าลืมกดคอมเมนต์ใต้คลิปนี้และกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ